ปี
ก็ปีนี้ครบรอบปีที่ 59 ของช่อง
ครับ
7 นะคะ ก็ เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของฮาน่าเนาะฮาน่าอยู่มาประมาณ10 13 ปีได้ประมาณเนี้ยค่ะ ก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิม แล้วก็ยังแบบ ได้การต้อนรับที่ดีมาตลอดกับทางผู้ใหญ่เองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เห็นน้องๆเป็นไงเข้ามาแต่ละรุ่นนะหน้าแบบเจนใหม่ๆหน้าใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราในฐานะรุ่นพี่เนาะ <laughs> เออยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เด็กๆรุ่นใหม่ก็คือสมัยนี้คือเก่งมากแล้วคือแบบเขาทุกคนเข้ามาคือพร้อมทำงานแล้วก็มีความสามารถกันแบบเต็มที่เลยแล้วพอเราได้ร่วมงานด้วยแล้วแบบคือเอ้ยเราไม่ต้องแนะนำอะไรน้องเขาเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือน้องๆเขาทำกันบ้านมาเขาแบบ
เออครับ
คือเขาพร้อมมาแล้ว
อ๋อ
เก่งมาก
มันต่างจากรุ่นตอนเราเข้ามาใหม่ๆอะไรไงบ้างไหมครับ
ต่างค่ะเพราะว่าตอนที่เราเข้ามาเนี่ยเรายังไม่รู้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ได้มีการฝึกหรืออะไรมาอะไรเงี้ยแล้วแต่น้องๆรุ่นนี้คือแบบเหมือนเขาพร้อมแล้วว่า
เรายังแบบ เออ
เข้ามาตรงนี้เขาต้องทำอะไรบ้างเขาต้องยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างผลงานของฮาน่ากับช่องเจ็ดมีอะไรให้ได้เห็น
ก็ยังมีค่ะยังมีละครอยู่สองเรื่องค่ะแล้วมีทุกอนุฤทัยแล้วก็สายเลือดทรนงที่ถ่ายอยู่ตอนนี้
นี่คือเป็นล็อตปีหน้า
ใช่ค่ะ
อยากให้อวยพรหน่อยครับ59 ปีช่องเจ็ด
ค่ะก็ ปีนี้เป็นปีที่ 59 นะคะก็อยากให้ช่อง 7เนี่ยอยู่กับ คนไทยไปนานๆนะคะแล้วก็มีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะแล้วก็ฝากเอ็นดูนักแสดงอย่างพวกเราด้วย
หนูด้วยเนาะ
ค่ะ
นะ สถานการณ์เนาะกับน้ำท่วมที่บ้านของสามีเนาะพี่ออฟตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ที่บ้าน
บ้านเราน้ำท่วม
ใช่ค่ะบ้านพี่ออฟอยู่สงขลาอยู่ในตัวเมือง
สงขลาเนี่ยครับ เมือง
ก็ ตอนนี้น้ำอยู่ประมาณระดับเข่า
โอ
ยังไม่เท่ากับตรง
้
หาดใหญ่ใช่ค่ะแต่ก็มีแบบขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดนึงยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็ยังมีการแบบตัดน้ำตัดไฟอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ และตอนนี้เป็นยังไงครับที่บ้านพี่ออฟที่เรามีการเป็นอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็เมื่อวานที่อัปเดตล่าสุดน้ำยังไม่ลด
ครับ
ค่ะก็ยังเท่าเดิมอยู่ค่ะ
อืม
แต่ก็
ท่าทีเดิม
ไม่แต่ยังไม่ได้แย่เท่ากับตรงในตัวอำเภอใช่ค่ะ
ตรงที่หาดใหญ่ อันนี้เราได้ติดตามหรือว่าอะไรยังไงไหมกับสถานการณ์ไม่อาจจะเป็นแบบที่บ้านพี่ออฟด้วยรวมถึงแบบ
ก็ติดตามทุกที่คือติดตามข่าวตลอดเลยค่ะก็คือแบบเรานั่งเปิดใน
ทางภาคใต้ครับ ครับ
Facebook เห็นแล้วแบบ โหมันหนักจริงๆมันหนักแบบหนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยทางบ้านพี่ออฟเองด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ประสบภัยเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็แบบต้องคอยติดตามตลอดใช่ค่ะ
นะ อย่างฮาน่ามีโอกาสได้ช่วยหรือ มีโอกาสไปส่งกำลังใจหรือไปช่วยหรือได้อะไรตรงนี้ไหมครับกับตรงนั้น
ก็ตอนนี้เราก็มีการส่งกำลังใจไปค่ะแล้วก็ มีคุยกับพี่ๆที่เขาเป็นทีมกู้ภัยว่าแบบถ้าคนไม่พอหรือยังไงอ่ะ เราสามารถไปช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราไปเป็น อยู่ในครัวหรืออะไรอย่างงี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่ๆเขาก็รออัปเดตมาอีกทีหนึ่งว่าแบบอุ๊ยเราต้องการคนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้คือให้พี่ๆที่เขาเป็น กู้ภัยเนี่ยได้ทำงานก่อนคือแบบไม่อยากไปรบกวนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮานะอย่างการช่วยเหลือบางคนแบบพอมันเกิดแบบใหญ่เนาะบางคนบอกว่าเออบางทีแบบถึงไม่ถึงเข้าถึงยากอะไรเรามองอย่างนี้นะพอแบบมีแบบดราม่าเกิดขึ้นบ้าง
ใช่คือเข้าใจทุกคนเลยค่ะแบบ
อืม
บางที อย่างล่าสุดเนี่ยก็คุยกับพี่ๆที่เขาเป็นกู้ภัยเนาะเขาก็บอกว่ามันบางพื้นที่มันเข้าไปไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าไปยากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็จะพยายามที่จะเข้าไปให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ช่วยเหลือให้ได้เร็วที่สุดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ คือเราก็ไม่รู้จะยังไงเราก็ให้กำลังใจพี่เขาอะเพราะว่าพี่ๆกู้ภัยเขาก็เต็มที่เนาะแล้วเขาก็แบบ พอได้ยินดราม่ามาเขาก็รู้สึกว่าอุ๊ยเขาเต็มที่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ภาพที่เราเห็นมันอาจจะแบบว่าคนมันเยอะพอมันแบบเรียกร้องการช่วยเหลือฮาน่าเรารู้สึกโอ้มัน
ดูแล้วจะร้องไห้เลยอะใช่คือ
มีหลายอย่างเออมันหลาย สิ่งอย่างมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เด็กแบบน้องหมาน้องแมวเยอะไปหมดเลยอ่ะ
ยิ่งน้องหมาน้องแมวนี่คือแบบว่า
หลายคนบอกว่า
ยิ่งรู้สึกแบบ
คนรักสัตว์อะเนาะ
ใช่น่าสงสารเพราะว่าตัวเราเองเราก็เลี้ยงน้องหมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วแบบ คือทุกชีวิตเขามีค่าอะอืม
อยากให้ฮาน่าแบบพูดส่งกำลังใจให้กับสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ตอนนี้ที่รุนแรงหน่อยครับ
ไม่อยาก ค่ะก็ สำหรับ ทุกคนนะคะที่ประสบภัยอยู่นะคะก็ขอให้แบบ มีกำลังใจนิดนึงนะคะแล้วก็อดทนนะคะสู้ๆนะคะฮาน่าเชื่อว่าเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็พี่ๆทุกคนที่แบบเป็นกู้ภัยหรืออะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวเขาจะเข้าไปช่วยเหลือให้ได้แน่นอนค่ะแล้วเดี๋ยวพวกเราเนี่ยถ้าเกิดว่า มีโอกาสหรือมีจังหวะเนี่ยเราก็จะเข้าไปช่วยค่ะ
เอาเรื่องของเราหน่อยตอนนี้เป็นไงอัปเดตแบบ กับเรื่องมีน้องหรือครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
อ๋อ เอ่อ ตอนนี้โอเคค่ะแต่ก็มี plan ไว้แบบอีกประมาณสัก2
ปี
ปี
อ๋อ2 ปีเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะอีกสัก 2 ปีแล้วค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพิ่งจะ อันนี้ได้ไป recheck กับคุณหมอหรือว่ามี plan ทำอะไรยังไงแล้ว
ก็ตอนนี้
ไปหรืออะไรไหมครับ
ฝากไว้เรียบร้อยแล้วค่ะใช่ฝาก
อ๋อฝากแล้ว
ทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือแค่
ฝากใครแล้ว
ใช่ <laughs> เหลือแค่รอใส่อย่างเดียวใช่
อ๋อ อันนี้คืออีก2 ปีอันนี้พี่ออฟเขาก็
ประมาณค่ะใช
ประมาณนั้น
่
คือพร้อมไหมหรือว่าเราอยากจะมีเป็นอะไรยังไงในอีก2
มันมันเหมือนจะพร้อมแต่ก็ยังไม่พร้อม <laughs> มันยังรู้สึกแบบเออเรายังแบบ
ปี การเป็นคุณแม่ เอ้าทำไมอ่ะ
ขอใช้ใช่ค่ะคือแบบว่าขอเวลาแบบอยู่ด้วยกันอีกสักนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ก็อยากมีไหมก็คืออยากมีแต่ว่าถ้าเกิด
อ๋อ
ถ้าพร้อมปุ๊บก็ปีหน้าอาจจะได้มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเออที่จริงอยากมีแบบแฝดไปเลยไหมฮะนะหรือว่าบางทีแต่นี้วิทยาศาสตร์มันก้าวหน้ามากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมไม่
แฝดก็น่ารักนะคุณ
ใช่น่ารักแต่ว่ามันน่าจะเหนื่อย <laughs> เราก็เลยแบบว่าเออเราคุยกันแบบเอาทีละคนดีกว่า
อ๋อแฝดก็เหนื่อย เรียกเขา ว่าโอเคไหมอีกแล้วแบบ2 ปีตามเราไหม
โอเคค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนวางไว้เองว่าแบบพี่ขอ2 ปีนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกโอเค2 ปีได้เลย
อันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องไหมว่าเราจะมีน้องแบบ2 ปีหรือเกี่ยวกับเลิกของเราไปตามกันเรื่องความเชื่ออะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ไม่ อืมไม่มีเลิกค่ะใช่
อ๋อ
เราเอาสะดวก <laughs> ใช่ความพร้อมค่ะ
สะดวกกว่า เออ
แล้วแต่งงานจะมาเป็น
ดูชีวิตนั่นเอง
แต่งงานมา happy ค่ะมีความสุข ขึ้นทุกๆวัน
อืม
อันนั้นแบบว่าดูแลใส่ใจดีมาก
หรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
สามีแห่งชาติหรอ
ของเรา
อ๋อ
<laughs> ไม่ต้องแห่งชาติก็ได้ของเราดีกว่า
ก็ต้อง ของฮาน่าไงเออคือเขาดูแลเราดีอะไรยังไงบ้างหลังจากที่แบบว่าเป็นสามีภรรยากันแล้ว
ก็คือเขามีความเป็นหัวหน้าครอบครัว
อ๋อ
มากๆแล้วก็มีความแบบ คือ
ไม่
perfect สำหรับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยเขาเป็นคนจัดการให้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เออ support ทุกด้าน
ใช่ค่ะเป็นนัก support ที่ดีมาก
น่าจะอบอุ่นเนาะพี่ออฟเขาน่าจะมีมุมแบบสวีทหวานเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้ไหมฮาน่า
<laughs> โอ้ ใช่เห็นหน้าเขาเข้มๆนิ่งๆอย่างนั้นอ่ะเขาเป็นคน
โอ้เขานอกแต่ที่จริงใจเขาแบบละมุนนะ
sweet มากเลยนะแล้วเขาเป็นคนหวานมากแบบซึ่งขัดกับหน้าตาเขา
โอ้ อ๋อเหรอแสดงว่ารอบครบรอบ
<laughs> ใช่
anniversary อะไรวันเกิดหรือแต่งงานเขาจำได้หมดเขาเซอร์ไพรส์ตลอดไหม
เขาเซอร์ไพรส์ไม่เก่งค่ะเซอร์ไพรส์ไม่เก่งเลย โป๊ะตลอด
หรอ
ใช่แต่ว่าแต่ทุกเวลาแบบมีวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแบบให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ใส่ใจทุกรายละเอียด
ใช่ค่ะเลือกถูกแล้ว
คนที่ใช่
<laughs> ใช่
เออสำหรับฮาน่า โอเค